นี่นักร้อง
บ่แม่นนักร้อง มาจากโคราช
โอ้ยยับออกได้ถอด
ว่าแม่นบ่เฮ็ดหยัง
เราคือนักร้อง
นั่นน่ะเขามากับผัว
สวัสดีค่ะ แสดงว่านุ่มโจบ่ทันได้มาจากสร้างเด้นี่
มาแล้วนอนอยู่รถบักนั้นมันยังว่าอยู่รถ
บ่ นอนอยู่รถจั่งใดเราไปหาสร้างแหม นี่ไปนอนอยู่รถจั่งใด
แต่มันบอกว่า เจ๊
เขาไม่รู้ เขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
พูดไปเรื่อยไง
ไม่รู้ไม่เห็นก็พูดไป แฟนคลับ เอฟ ซี หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็หลายแฮง ไม่ธรรมดา สร้างก็หลายคนก็หลายโอ้ยเมืองสร้างเมืองสุรินทร์นี่ โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว อย่าให้ตกเถอะปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้เล่นดีลำม่วนให้คนได้ มาเบิ่งแหน่ ครับ
ไม่ใช่นักร้องเขาทำธุรกิจสำเร็จ
อ๋อ
อ่า
เขาเฮ็ดหยังล่ะ
เขาทำธุรกิจ สองสองรอบก็เสร็จสองรอบเขาเขาบนสองรอบเขาบนอยู่ที่บ้าน
โอ้
เขาเลยเอามาแก้สองพวง
อืม
เขามารอตั้งแต่กี่โมงเที่ยงมั้ง
แสดงว่า คักกว่าเทวดาน้อยพู้นตั่วนี่
เขารอ เขามาเขาเดินทางมา
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง <chuckles>
เขานั่งอยู่บนรถเขานอนรออยู่ที่รถ เด็กคนนี้เลยพามา
อุ๋งอิ๋ง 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 นั่นเด้ ว่าแต่ลงมา พระเอก พระเอกเดี่ยว ผู้ถือส้งถือผ้าให้นั่น
มาแล้ว
อืม แฟนคลับเอฟ
อัน
ซี มาเยอะ
หนูมาเอาหน้าแม่ไปเนาะเหมือนหนังสิบบาท เดี๋ยวมาอีกค่ะ <laughs> ลืม ขอถุงหน่อยนะคะ
<coughs> ช้างก็หลาย คนก็หลายพี่น้อง มื้อวานนี้เพชรลำเพลิน มี มีหมอลำสองวง วัน วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้เพชรลำเพลิน มาฉลองให้เป็นงานสามมื้อ งานสามวัน
ไม่มีมะม่วงกินสักลูก
โอ้ย โพดแล้ว โพดแล้ว โพดแล้ว
อยากกินมะม่วงสักลูกก็ไม่มีเลยนี่นะ
ป๊าด นางนี่มาใหม่ใหม่บ่ทันอ้วน มันมาเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น โอ้ย
มะขามขี่แมว เขาเรียกมะขามขี่แมว มันเหมือนขี้แมว
เดี๋ยวต้องไปทวง ต้องไปทวงหนุ่มโจ้ เพราะว่าหนุ่มโจ้สิเฮ็ดหยังให้แม่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เลย เฮ้ย กะโหลกกะลาเนาะ ป๋ามดป๋าแมง น้ำม่วงเอาออกไปไปนั่นน่ะ เอาออกไปแช่ไปน้ำม่วง ป๋ามดป๋าแมง
น้ำสองขวดมาให้สองใบ
โอ้ย หาวแต่วัน โอ้ นางเอกอ๋อมแม่มาโพดแท้ มาโพดแท้นางเอกอ๋อมนี่เนาะ อืม โพดเนาะ อ๋อมแอ๋ม มาในชุดขาสั้น